ใส่เครื่องก่อนได้มาแล้ว
ไหนได้เครื่องอะไรมากุ้ย
กับเบาเบาเบาเนี่ย
ไหนได้เครื่องอะไรมา
RC ครับ
ได้เครื่อง RC
ครับ
ซื้อเข้ามาเท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อยซื้อมาจากไหนลูก
ร้านญาติพี่น้อง ร้านตะกัง
อ๋อร้านตะกัง
ครับ
นี่ห้าร้อยนี่สตาร์ทติดอะไรติดเลย อ๋อ เออไหนมาขอดูบาดแผลหน่อย โทษถอดปั๊มลงก่อนดิ
เขียวไปทั้งหมดเลย
เออไหนดูขาดิ เอ็งขี่เอ็งขี่กับใคร
ขานี้นิดเดียว แต่ไอ้เมฆ
ฮะ ไหน
ไอ้เมฆ
นี่
บวม
ชนหมานะครับนี่ไม่ธรรมดาตรงนี้กระดูกหัก
กระดูกก็ ไม่รู้เนี่ย
ฮะ หักหรือเปล่า
น่าจะไม่รู้
ชนที่ไหน
หน้าบ้านไอ้กาย
หน้าบ้านไอ้กาย
ครับ
หน้าบ้านไอ้กายไอ้ซอยหมู่สามนั่นนะ
นั่นแหละ
ฮะ
นั่นแหละ
นี่
พี่ต้องไม่ตายจริงเลย้
โอ
หมานอนไม่รู้เรื่อง
ขี่เร็ว ขี่เร็วในซอยหรือเปล่าวะ
ไม่หมานอนกลางถนน
นี่ ไปสองรอบเดี๋ยวช่วยใส่ เออ <laughs> เดินค่อมค่อม
เจ็บเอว
เออเจ็บเอว อ่า
โดนคงโดนไอ้ไอ้ทับเท้าไปเจ็บเอว
เออไป กี่วันแล้วนี่ ล้มกี่วันแล้ว
เมื่อวานเมื่อวานก่อนตอนตีสี่
เออ เอาชนหมาตอนตีสี่
ตีสี่ตีสามอ่ะ
ไปทำอะไรตีสี่ตีสาม
ตื่นมาตีสี่จะมาเอากับข้าววัด
นี่
หาข้าววัด
<laughs>
กินข้าว
เออเอาว่ากันไป ไป
เฮ้ยแค่มันโรย
เออ
เออ แค่เคียบปูน
อ่าตอนนี้นะครับเจ้ากุ้ยของเรานะครับได้เครื่องยนต์ใหม่แล้วนะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าไม่เอาแล้วใช่ไหม
ไม่
ไม่แล้วไม่เอา ตอนนี้นะครับได้สวิงนะครับร้อยสิบซีซี เครื่องยนต์แรงกว่าเก่า นะครับนี่ ซื้อมาเท่าไหร่วะกุ้ย
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทถ้วนนะครับนี่เหมือนได้ฟรีนะครับ อ่า
ตาคุณแองกี่เดือนนี่เอาละ
เออเงินป้าป๋า นี่ เอามาใส่มา เดือนไหนไม่ได้เดี๋ยวให้ช่างโซ่จัดให้ได้ท่อมันล่ะเออ
ไปเอามา
เออเออ บอยเตียวใจเบียร์ตัว อ๋อ
มันได้กี่อ่ะ
ได้ขี่วันนี้แหละเออก็เครื่องสวิงเด็ สวิงร้อยสิบ นี่ นี่คิดว่าจะไม่มีเครื่องซะแล้ว เครื่องอาจารย์เครื่องอาจารย์เจียเจียโยจรเด้
เชือกโอนที่มาเกาะไว้ใบแจงโมกุยกุยอ่ะ
เอ้ยวันนี้พ่อมาคุมไม่เงียบเลยว่ะ จะปอนไปไหนวัน
กุยแปลง
อ่าใส่มาใส่มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไหนลูกพี่
จับทางนู้น
นั่นแหละ
เออเอาลูกบล็อกจับ เออ เอามา ได้ยัง โอเคเอา let's go เอาไหนไม่ใช่
สอง
เออเบอร์สิบสองเอา ฮึบ เอา ฮึบ โอเค เอา ตัวนี้อีก